สวัสดีครับผู้เรียนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่แนะนำเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับเพื่อการจัดการเรียนการสอนทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็นับว่าการจัดการเรียนการสอนทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีมาช้านานแล้วนะครับสำหรับในประเทศไทยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละหน่วยงานเนี่ยจะมีการจัดการเรียนการสอนอิเล็กทรอนิกส์ให้กับบุคลากรภายในหน่วยงานหรือเปล่านะครับก็ในที่นี้นะครับอาจารย์ก็จะยกตัวอย่างนะครับ การจัดเรียนการสอนทางอิเล็กทรอนิกส์ของทางมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับให้นักศึกษาหรือผู้เรียนนะครับได้เข้ามาดูว่ามันเกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนอิเล็กทรอนิกส์เป็นยังไงนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับการจัดการเรียนการสอนทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะมีการล็อกอินนะครับเข้าสู่เว็บไซต์นะครับของแต่ละหน่วยงานนะครับอันนี้อาจารย์ก็จะเปิดตัวอย่างนะครับในวิชาที่อาจารย์เป็นผู้ที่ดูแลนะครับหรือมีคอร์สนะครับที่เข้าไปช่วย นะครับอาจารย์เขาดูแลนะครับก็จะมีวิชาต่างๆนะครับที่ ผู้เรียนสามารถเข้าไปเลือกเรียนได้นะครับโดยอาจารย์ผู้สอนเนี่ยก็จะมีนะครับคอร์สต่างๆต่างกันนะครับเขาก็จะมีการบอกให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะล็อกอินนะครับเข้าไปเรียนรู้เนื้อหาต่างๆนะครับโดยเวลาเข้าไปเรียนเนี่ยก็จะมีการแจ้งบุคลากรนะครับผู้สอนนะครับมีการบอกว่าผู้เรียนจะต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเป็นลำดับขั้นตอนหรือบางครั้งจะต้องมีการบันทึกงานเป็นวิดีโอเพื่อส่งไปหาผู้สอนนะครับหรือมีเอกสารประกอบการสอนที่เป็นไฟล์ PDF นะครับต่างๆนะครับแล้วก็มีแบบประเมินผล นะครับนอกจากนี้นะครับในบทเรียนเนี่ยเราก็สามารถแทรกคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยนะครับหรือสื่อต่างๆเนี่ยเข้าไปในตัวสื่อเหล่านี้ได้นะครับจะเห็นว่าในนี้ก็จะมีฟอรัมนะครับซึ่งเป็นการเปิดโอกาสนะครับให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าไป discuss กันหรือมีการถกเถียงแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็นอกจากนี้ในระบบเนี่ยก็จะมี การให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถส่งงานเข้ามาได้ นะครับในระบบนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเห็นไหมฮะในเว็บเนี่ยจะบอกช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้เรียนนะครับหรือผู้ใช้งานกับคนที่ดูแลระบบนะครับแล้วก็ยังบอกอีกว่า นะครับในวิชานี้ในการเรียนการสอนอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้มีผู้ใดนะครับหรืออาจารย์ท่านใดนะครับเป็นผู้สอนนะครับ ต่อมานะครับอีกเครื่องมือตัวหนึ่งที่อาจารย์อยากจะแนะนำให้กับ ผู้เรียนรู้จักก็คือโครงการดีๆนะครับของ ThaiMOOC นะครับซึ่งถือว่าเป็นระบบการเรียนการสอนทางอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะครับผู้เรียนสามารถไปแสวงหาความรู้ได้นะครับก็อย่างในโครงการนี้ครับที่ผู้เรียนกำลังเรียนอยู่เนี่ยก็คือโครงการ ThaiMOOC นั่นเองนะครับเป็นโครงการที่เกิดจากการความร่วมมือนะครับของกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการนะครับสำนักงานเลขาธิการ อุดมศึกษานะครับแล้วก็ TCU UNINET นะครับหน่วยงานเหล่านี้นะครับเป็นความร่วมมือในการสร้างคอร์สออนไลน์นะครับเปิดโอกาสให้กับบุคคลภายนอกนะครับ ทั่วไปเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนได้และที่สำคัญคือเรียนฟรีด้วยครับถ้าเราสนใจในวิชาไหนแล้วเขาเปิดคอร์สอยู่นะครับเราสามารถล็อกอินโดยการ sign in เข้าไป นะครับแล้วก็กรอก username password นะครับเข้าไปเรียนรู้นะครับ ในระบบได้ซึ่งเวลาเรียนจบออกมาแล้วเนี่ยถ้าเราทำคะแนนถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับก็จะได้รับประกาศนียบัตรจากทาง ThaiMOOC นี้ด้วยนะครับซึ่งในแต่ละวิชาจะมีเกณฑ์ขั้นต่ำอยู่ประมาณ 70% นะครับก็จะแบ่งเป็นคะแนนการมีส่วนร่วมบ้างการถามตอบนะครับในควิสบ้างการส่งงานบ้าง นะครับ ต่อมาอีกเครื่องมือหนึ่งที่อาจารย์อยากแนะนำให้รู้จักนะครับก็คือ MOOC เหมือนกันครับแต่คราวนี้เป็นของจุฬาครับจุฬาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆเป็นของเขาเองนะครับแต่สังเกตว่าต้องดูนะครับว่าวิชานั้นเนี่ยเขาเปิดลงทะเบียนหรือเปล่านะครับไม่ใช่เข้าไปเรียนแล้วนะครับ แต่ลงทะเบียนไม่ได้เพราะว่าในจุดนี้เขาปิดลงทะเบียน นะครับเห็นไหมครับปัจจุบันก็จะมีแหล่งวิชาความรู้ต่างๆนะครับในประเทศไทยที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะครับจะเห็นว่า MOOC ต่างๆหรือระบบการเรียนการสอนออนไลน์ที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังนี้นะครับถ้าเรานำหลักการหรือเทคโนโลยีการจัดการเรียนการสอนทางอิเล็กทรอนิกส์หรือออนไลน์เนี่ยมาใช้ในหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆเนี่ยก็จะทำไมครับ ก็จะทุ่นแรงนะครับหรือลดงบประมาณในการจัดฝึกอบรมภายในหน่วยงานนั้นได้นะครับโดยนำความรู้ต่างๆนะครับมาจัดทำลงในสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อ PDF หรือสื่อ Word หรือจะเป็นสื่อวิดีโอนะครับแล้วเป็นการเปิดโอกาสให้กับพนักงานที่เข้ามาใหม่นะครับได้เข้ามาเรียนรู้นะครับซึ่งเวลาเรียนรู้เสร็จแล้วเนี่ยก็จัดให้มีการทดสอบสักหน่อยหนึ่งถ้าผ่านเกณฑ์ก็แสดงว่าบุคลากรท่านนั้นนะครับสามารถที่จะทำความรู้หรือเรียนรู้ได้ นะครับผม